สวัสดีครับช่องว่าลูกจอมกวนมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการนำเสนอแนวทางหวยลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูซิว่าวันนี้ เราจะให้แนวทางไหนนะครับ หวยลาววันนี้ จะเป็นวันที่9นะครับวันที่9/3/64นะครับเพราะว่าเลื่อนนะครับ เลื่อนจาก8เป็น9นะครับ งวดนี้ เด่นที่สุดนะครับที่เรามาเลย ก็คือ6นะครับ6 6และ9ครับ6และ9นะครับ6และ9ตามมาติดๆก็จะเป็น8ครับ1ครับ7ครับ3ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เลขชุดก็จะเป็น6 9 6 8 6 1 6 7 6 3นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น98 91 97 93เลขชุดจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนเด่นหลักร้อยนะครับเด่นหลักร้อย เด่นหลักร้อย ก็จะเป็น หลักร้อยก็จะเป็นที่8นะครับ8ก็จะออกมาที่8 6 9 8 6 8 8 6 1 8 6 7 8 6 3นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็8 9 7 8 9 3เลข3ตัวจะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน หลัก พันนะครับ หลักพันก็จะเป็น เด่นที่7นะครับ เลข4ตัว ก็จะเป็น7 8 6 9 7 8 6 8 7 8 6 1 7 8 6 3 7 8 9 7 7 8 9 3ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเลขที่ เน้นเลยนะครับ วันนี้เน้น ให้ก็จะเป็น6 7 6 8 แล้วก็ 6 3อันนี้เน้นเลยนะครับเน้น โอเคนะครับ ใครที่ ชื่นชอบช่องพ่อลูกจอมกวนก็อย่าลืมกด ติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมวันนี้ นำแนวทางหวยลาวมาฝาก พี่น้องทุกๆคนขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ